แต่ว่าใส่ไม่หมดเหรอ ฮะ
ใส่หมูทอดนะครับผม เจียว เจียวหมูต่อนะครับผมให้หอมเลยนะครับผม กว่า หลอดสิวน้ำล้างครกนี่แหละครับผม น้ำล้างครกนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม มากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ผัดกระเทียมหอมแล้วเดี๋ยว กลางครับหลอดสิบกลางนะกลัวหลอดสิบกลางนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม นี่ครับผม เอาข้าวลูกชายนะครับผม ใช้มือเดียวนะครับใช้มือเดียวเนาะ กันดารนะกันดารเนาะ ไม่มีคนช่วยนะครับผม ขอบคุณนะ ครัวครัวน้องหล่อนะครับครัวน้องหล่อนะครับผม อร่อยตรง หอมหอมหอมยังครับหอมยังครับ หอมยังเลย ใช้มือเดียวนะครับใช้มือเดียวเนาะ กันดารนะกันดารเนาะ ไม่มีคนช่วยนะครับผม ขอบคุณนะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเดียวนะครับวันนี้น้องหล่อก็จะมาทำ ผัด ถั่วงอกครับผัดถั่วงอกนะครับผมให้ลูกชายเนาะ ขอบคุณทุกกำลัง ครัวครัวน้องหล่อนะครับครัวน้องหล่อนะครับผม อร่อยตรง ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม
แต่ว่าใส่ไม่หมดเหรอ ฮะ เออ
ใส่ผงนัวหนึ่งช้อนนะครับผม
ฮะ
ต่อไปก็เหลือถั่วงอกครับใส่ถั่วงอกนะครับผม
มอเลอมอเลอมอเลอ
กวาน้องหล่อนะครับผมน้องหล่อสืบกลางนะครับผม น้ำล้างครกนี่แหละครับผม น้ำล้างครกนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม รอเดือดครับรอเดือด
อะไรอะไรจะปาหมดตลอด
รอเดือดครับรอเดือด กลางครับหล่อสิบกลางนะครัวหล่อสิบกลางนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม นี่ครับผม เอาข้าวลูกชายนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ กว่าน้องหล่อสืบกลางนะครับผม <laughs> กว่า ใส่น้ำนะครับใส่น้ำ ตัว หอมหอมหอมยังครับหอมยังครับ หอมยังเลย ปิดไว้ก่อนครับรอเดือดทุกพักนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ตอนเสร็จแล้ว น้ำปลาไปหน่อยนึงนะครับผม
Ada
กว่าน้องหล่อนะครับผมน้องหล่อสืบกลางนะครับผม น้ำล้างครกนี่แหละครับผม น้ำล้างครกนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ กว่าน้องหล่อนะครับผมน้องหล่อสืบกลางนะครับผม น้องหล่อสืบกลางนะครับผม
มันน่าเห็นนะ
ครัวครัวน้องหล่อนะครับครัวน้องหล่อนะครับผม อร่อยตรง ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคนผักด้วยก่อนนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เดี๋ยวก็ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับผม เดี๋ยว กว่าน้องหล่อนะครับผมน้องหล่อสืบกลางนะครับผม ก็ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับผม เดี๋ยว ขอบคุณมากมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เราปรุงรสก่อนเลยนะครับผม รสชาติเป็นยังไงนะครับผม <laughs> วันนี้อะไรก็หมดนะครับผมให้
เอาไหนเขาบอกหมดแล้ว
ให้หอมก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับเนี่ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคนผักด้วยก่อนนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เราปรุงรสก่อนเลยนะครับผม กว่าน้องหล่อสืบกลางนะครับผม <laughs> กว่า ครัวครัวน้องหล่อนะครับครัวน้องหล่อนะครับผม อร่อยตรงใส่หมูทอดนะครับผม เจียว เจียวหมูต่อนะครับผมให้หอมเลยนะครับผม ครัว หล่อสืบมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ผัดกระเทียมหอมแล้วเดี๋ยว ครัวน้องหล่อนะครับผมน้องหล่อสืบกลางนะครับผม เสียงอะไรปกปงปกปง เดี๋ยว ขอบคุณมากมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เราปรุงรสก่อนเลยนะครับผม รสชาติเป็นยังไงนะครับผม <laughs> วันนี้อะไรก็หมดนะครับผมให้
เอาไหนเขาบอกหมดแล้ว
ให้หอมก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับเนี่ย ใส่น้ำนะครับใส่น้ำ ตัว ครัวครัวน้องหล่อนะครับครัวน้องหล่อนะครับผม อร่อยตรง
อะไรอะไรจะตามหมอ อยู่ในตลาด
ขาดหลายอย่างอยู่ <laughs> ครัวน้องหล่อสืบกลางนะครับผม <laughs> ครัว เสียงอะไรกกงกกง